ครับวันนี้มีลูกค้าถามมานะครับว่าเวลาเครื่องรีดเนี่ยเวลาเราใส่ไปบางทีเข้าด้านซ้ายกับเข้าด้านขวาเนี่ยใช้ไปสักพักหนึ่งหรือว่ามันเริ่มใช้ไปนานๆแล้วมันเริ่มเอียงหรือว่าไม่เท่ากันเนี่ยนะครับเป็นเพราะอะไรหรือจะแก้ยังไง ครับถ้าปกติใหม่ๆเนี่ยเราเข้าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะมีค่าบวกลบระดับหนึ่งนะครับเขาเขาก็จะขนานกันโดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าใช้ไปอย่างที่ผมบอกนะครับบางทีท่านใช้ไปนานๆแล้วเปลี่ยนเฟืองด้านล่างนะครับนะฮะด้านล่างเนี่ยมีการเปลี่ยนเฟือง นะครับสองฝั่งเนี่ย อ่าเฟืองเปลี่ยนปุ๊บอาจจะมีการขบที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าใช้ไปนานๆมันก็เริ่ม เอียงซ้ายเอียงขวานะครับครับเดี๋ยวเราก็จะมา ถอดตรงฝาบนออกนะครับถอดน็อตสี่ตัวตรงนี้นะครับดึงออกนะครับ ครับแล้วก็เป่าสักหน่อยนะครับ ซ้ายขวาสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เขาจะมีเกลียวสองฝั่งเลยเกลียวซ้ายเกลียวขวาตรงนี้เกลียวเวลาเราหมุนเนี่ยเฟืองตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกเขาก็จะพาขึ้นลงพร้อมกันทีนี้เขาก็จะมีตัว ที่เป็นตัวนี้ครับแหวนหรือว่าน็อตตัวนี้ครับสองตัวประคองไว้สองตัวนี้นะครับเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับตัวตัวนี้เนี่ยเป็น ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบหกนะครับ ข้างล่างนี่ผมขออนุญาตเป็นล็อกเป็นคีมล็อกไปครับล็อกตายไม่ให้หมุนตามนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็คลายตัวโดยการหมุนทวนเข็มออกมาปกติครับหมุนเนี่ยฮะอ่าตรงนี้มันก็จะหมุนออกได้สังเกตว่าตรงนี้เขาจะมี เกลียวอยู่นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยครับตรงนี้อ่าเราคลายล็อกแล้วนะครับทีนี้ผมจะลองดึงสปริงตัวดันนึงผมจะหมุนตามเข็มหมุนตามเข็มเนี่ยอ่าสังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ย มันจะห่างลงมาก็คือมันตกลงมาหมายถึงว่าเราสามารถปรับระดับลงแต่ถ้า ตรงนี้ สูงเราก็ดันขึ้นหมุนทวนเข็มมันก็จะดันขึ้นตัวนี้มันจะปรับนิดหน่อยเองนะครับเพราะว่ามันเอียงไม่เยอะนะครับเนี่ยเอาเวลาปรับท่านก็กดนะครับแล้วก็ลองชนดูนะครับเนี่ยจากหน้าสัมผัสนะครับ อ่านะครับเผื่อแผ่วนะครับแล้วเราก็มากดด้านซ้ายดูนะครับอ่าถ้าสมมุติมันแน่นครับยังไงเราก็ปรับอย่างที่ผมบอกกับตัวนี้นะครับสูงต่ำอ่าได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อกกลับนะครับหรือถึงตรงนี้ถ้าจะลองรีดหรือว่าใส่ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ปรับ adjust ก่อนที่จะปิดฝาครอบลงนะครับปรับซ้ายขวาเนี่ยนะครับครับพอได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อกกลับมาเหมือนเดิมมันก็คือหนีบเจ้าชุดนี้เข้าหากันโดยเป็นน็อตนะครับ คราวนี้การดูแลรักษาเบื้องต้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยแล้ว ลูกค้าสังเกตไหมครับว่ามันจะมีน็อตตัวนี้มันจะมีเบ้าไว้อย่างเงี้ยแล้วก็หยอดน้ำมันบ้างนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะลงไปในเบ้าแล้วเราเวลานั้นเราก็หมุนนะครับอ่าอย่างเงี้ยครับท่านก็หยอดไปที่โคนเกลียวนี่ก็ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็หยอดทั้งสองฝั่งเลยนะครับเสาเกลียวนะครับมันจะได้เบาๆมือท่านด้วยนะครับอ่าอย่างเงี้ยลื่น ขึ้นเยอะเลยผมด้วยผมก็ไม่ได้หยอดนะครับเนี่ย แต่ทั้งหลายทั้งปวง นั่นหมายถึงว่าท่านต้องตั้งใบดีด้วยนะครับตรงนี้ใบเนี่ยตั้งให้ได้ระดับบางทีท่านจะหลงประเด็นว่าตรงนี้เอียงเพราะว่าบางทีท่านอาจจะตั้งใบเอียงก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับนี่แหละครับก็เป็นการดูแลรักษาเครื่องจากลูกค้าที่ถามมาว่าวิธีการยังไงเราก็พยายามถ้าถ่ายทอดได้เราก็ถ่ายทอดแบบนี้แหละครับขอบคุณมากนะครับ